อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ไปรษณีย์นะครับ นี่ฮะไปรษณีย์เขาก็มีสินค้าหลากหลายนะครับ น้ำผึ้งก็มีฮะอ่าสินค้าเพื่อสุขภาพนะครับ นี่ก็จะเป็นพวก สินค้าโอท็อปต่างๆ ก็ลองมาเดินช็อปได้นะครับที่ ไปรษณีย์ไทยทุกสาขานี่โอ้นี่มีโคราชนะทุ่งกุลาปลาหมึกก็มีนะครับหมูทุบก็มีอ่ะมาสะดุดตรงนี้ครับโอ้โห นี่ฮะชายาทีนะครับแหมมีมีชาผักชายาด้วย อ่าใครสนใจสินค้าตัวไหนก็ลองดูนะครับ อ่านะฮะติดต่อได้โอเคนะครับผมสวัสดีครับมาฝากวางเฉยๆครับไม่ได้ขายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผงผักนะฮะ นะเรามาดูนะครับว่าผงผักเป็นยังไงนะฮะนี่ฮะแล้วก็ นี่ครับเนื้อเนื้อของผงผักนะครับจะเป็นเนื้อละเอียดมากนะครับเป็นอนูที่ที่ละเอียดมากเป็นผงผักโขมอเนกประสงค์นะฮะ นะใส่ในอาหารเครื่องดื่มได้ทุกชนิดนะครับ ถามว่า ผักโขมชายาตัวนี้นะครับสรรพคุณเขาเป็นยังไงก็หนึ่งเลยโปรตีนเขาสูงมากนะครับ โปรตีนเขาสูงมากนะครับแล้วก็เขามีกรดอะมิโนเนี่ยมากกว่าผักใบเขียวในสามเท่านี่เป็นงานวิจัยจากหมอประเทศเม็กซิโกนะครับ ใครที่ปลูกไว้แล้วอยากจะแปรรูปติดต่อมาได้ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สี่ นะครับหรืออยากจะมีสินค้าเป็นของตัวเองก็ติดต่อมาได้นะฮะตัวนี้โอเคนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้จัดส่งกิ่งพันธุ์นะฮะผักชายาสายพันธุ์เวียดนามนะครับสำหรับปลูกทำรั้วเลยนะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับนี่ฮะปลูกกิ่งดีๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับ ใครสนใจอยากจะปลูกและแปรรูปแบบนี้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับไลน์ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สี่นะฮะ โอเคนะฮะขอบคุณครับ